คาถาขโมยดวงทำให้ถูกหวย ให้มีลาภก้อนโต ซึ่งเป็นหลักในตำราพิชัยสงคราม นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ สะสุมัง ขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเยอะเย อุอากัสสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นชาลิติ ชาลีตินะ ลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นชาลิติ ผู้ที่ได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค ควรแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญ จะได้เฮงได้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป